ไอ้กวนเนี่ยที่มันก่อเหตุกับป้าบัวผันเนี่ยมันมีพฤติกรรมแบบเนี้ยลักษณะแบบเนี้ยในการที่ไปแบบอะไรอ่ะทุบตีทำร้ายคนอื่นข่มโทรมเผาศาลเจ้าอายุ 14-15 มันพกปืนแล้วอย่างเงี้ยมันคือผู้มีอิทธิพลมันคือไม่ใช่ผู้มีอิทธิพลมันคืออันธพาลแล้วและมีการบอกว่าที่คุมถุงดำคือล้อเล่นมึงให้ลุงเปี๊ยกล้อเล่นกับมึงไหมจับมึงมานั่งกันแล้วคุมถุงดำบ้างเดี๋ยวเขาบอกว่าล้อเล่นเงี้ยโอ้โหบัดซบมากเลยนะครับทุกคนแล้วถ้าเคสนี้ถ้านักข่าวไม่ไปตามกล้องวงจรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าลุงเปี๊ยกเป็นสามีใช่ไหมคะเป็นสามีป้าบัวผันตัวเองสูญเสียภรรยาแล้วยังต้องตกเป็นแพะโอ้โหมันบัดซบขนาดไหนคะเนี่ยเมืองไทยมันบัดซบขนาดไหนเนี่ยเขาสูญเสียเมียแล้วยังต้องมาติดคุกอีกเนี่ยความเจ็บปวดรวดร้าวเนี่ยหรือว่าชีวิตคนมันไม่เท่ากันมีแล้วเลี้ยงดูไม่ได้อย่ามีเลยค่ะคลอดลูกมาแล้วเป็นเหมือนลูกหมาลูกแมวเนี่ยพอโตแล้วก็ทิ้งเนี่ยปล่อยอย่ามีเลยค่ะลูกคนนะคะไม่ใช่ลูกหมาลูกแมวไม่มีปัญญาเลี้ยงก็อย่ามีค่ะมันสร้างปัญหาให้กับสังคมไม่มีปัญญาอบรมสั่งสอนอย่ามีค่ะมีแค่สเปิร์มเก็บไว้ค่ะถุงยางมีค่ะถุงยางมีขายค่ะสวมถุงยางค่ะ
จากกรณีคดีสะเทือนขวัญกรณีพบศพหญิงวัยกลางคนสติไม่สมประกอบนะครับทราบชื่อว่าป้าบัวผันหรือว่าป้ากบนะฮะที่ถูกฆ่าทิ้งสระน้ำข้างโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสระแก้วนะครับจนนำไปสู่การจับกุมสามีของผู้ตายนะครับซึ่งสามีของผู้ตายได้รับสารภาพนะครับว่าเป็นผู้ก่อเหตุทำร้ายร่างกายป้าบัวผันจนเสียชีวิตนะครับอีกทั้งยังมีการคุมตัวไปสอบสวนทำแผนประกอบคำรับสารภาพและฝากขังตามกฎหมายด้วย ต่อมาเกิดเหตุการณ์คดีพลิกครับเมื่อนักข่าวช่อง 8 พบหลักฐานจากกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆครับตามคำให้การของลุงเปี๊ยกโดยมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดหลายจุดครับตั้งแต่วันที่ 11 มกราคมเวลา 6 นาฬิกาและวันที่ 12 มกราคมปรากฏว่าไม่พบภาพของลุงเปี๊ยกครับแต่ภาพวงจรปิดกลับพบกลุ่มวัยรุ่น 5 คนกำลังรุมทำร้ายป้าบัวผันจึงนำหลักฐานไปมอบให้ตำรวจนะฮะสภ.อรัญญประเทศครับจังหวัดสระแก้วจนนำมาสู่การจับกุมผู้ต้องหาตัวจริงซึ่งหนึ่งในเยาวชนผู้ก่อเหตุครับเป็นบุตรชายของตำรวจสืบสวนสภ.อรัญญประเทศครับ ล่าสุดเมื่อวันที่ 17 มกราคมนะฮะมีคำสั่งตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วที่ 13/2567 เรื่องให้ข้าราชการตำรวจช่วยราชการโดยให้พันตำรวจโทพิชิตวัฒโนรองผู้กำกับการสอบสวนสภ.อรัญญประเทศครับไปช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วเพื่อปฏิบัติหน้าที่ตามที่ผู้บังคับบัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วมอบหมายมีกำหนด 30 วันครับโดยขาดจากต้นสังกัด แต่งานนี้ฮะเรียกได้ว่าในโลกโซเชียลก็ร้อนระอุอีกครั้งครับ เมื่อ Facebook ของคุณแพรรี่ไพรวัลย์วรรณบุตรได้ออกมาโพสต์แสดงความคิดเห็นส่วนตัว ถึงการโยกย้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยระบุว่าเป็นตำรวจหรือเป็นหมอลำคะทำไมเด้งเก่ง เด้งแล้วยังไงต่อคะข่มขู่คุกคามผู้บริสุทธิ์สร้างแพะรับบาป มีโทษประการใดบ้างคะ ก่อนที่ต่อมาฮะจะอัดคลิปยาวกว่า 44 นาที ระเบิดอารมณ์ซัดเดือด5เด็กเดนทรชน ที่ทำร้ายป้าบัวผันจนเสียชีวิตฮะ โดยแพรรี่บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยสะท้อนปัญหาหลายอย่างที่เกิดขึ้นในสังคมไทย ได้หลากหลายแง่มุมเลย และควรที่จะต้องถึงเวลาแล้วหรือไม่ ในการปรับกฎหมายของเยาวชนที่ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย และวอนให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทำเคสนี้ให้เป็นตัวอย่างว่า ต่อให้เป็นเด็กก็ไม่มีทางหลีกเลี่ยงหรือผ่อนโทษได้ ก่อนจะฟาดไปถึงพ่อแม่ของเด็กนะว่าถ้าไม่พร้อมมีลูก สอนลูก ไม่ให้เป็นปัญหาของสังคมเนี่ยก็อย่ามีเลย สวมถุงยางค่ะ
พอไปตามข่าวมาโอ้โห สะเทือนใจเหมือนกันนะคะเป็นเรื่องที่สะเทือนใจมากซ้ำแล้วซ้ำเล่านะเคสแบบนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เพิ่งมีเคสลักษณะมันอาจจะไม่ได้คล้ายกันแต่ว่าถ้าพูดถึงตัวของผู้กระทำอ่ะคือคนก่อเหตุอ่ะก็คือเด็กและเยาวชนน่ะกรณีที่พารากอนน่ะอันนั้นก็16 17อันนี้หนักกว่าเดิมอีกนะคะมีตั้งแต่13ถึง15โอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ยมันสะท้อนอะไรมันสะท้อนอะไรทำไม อาชญากรทุกวันนี้ถึงแบบมีอายุน้อยลงน้อยลงแล้วก็เรื่องเนี้ยเรื่องที่เด็ก5คนเนี่ยยังไม่จบดิฉันก็แอบไปเห็นข่าวอีกข่าวนึงที่ว่าเด็กไปเป็นขโมยอ่ะไปตั้งแก๊ง เสพยากัน อันนั้นก็อายุยังไม่จบป.6 เลยมั้ง เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นคะเรื่องนี้มันสะท้อนอะไรมันได้หลายแง่หลายมุมมากนะคะแล้วอันนึงที่แบบคล้ายคลึงกันก็คือ เมื่อสืบสาวราวเรื่อง ลงไปก็จะมีอันนึงที่เหมือนกันอีกก็คือพอแบบไปสืบต้นตอที่มาที่ไปกลายเป็นว่าเด็กพวกนี้ในจำนวนของเด็กพวกนี้นะคะเป็นลูกของคนที่แบบมีหน้ามีตาในทางสังคมไม่เป็นลูกอาจารย์ มหาลัยก็เป็นลูกนายตำรวจนี่มันสะท้อนอะไรแล้วมันไม่ใช่แบบ เด็กไม่ใช่ว่าเพิ่งมีพฤติกรรมอะไรแบบนี้ครั้งแรกนะคะเนี่ยดิฉันตามข่าวในอีกวนเนี่ยไม่ใช่อีกวนเนี่ยไอ้กวนเนี่ยที่มันก่อเหตุกับป้าบัวผันเนี่ยมันมีพฤติกรรมแบบนี้ลักษณะแบบนี้ในการที่ไปแบบอะไรอ่ะทุบตีทำร้ายคนอื่นข่ม เผาศาลเจ้าอายุ14 15มันพกปืนแล้วอย่างเงี้ยมันคือผู้มีอิทธิพลมันคือไม่ใช่ผู้มีอิทธิพลมันคืออันธพาลแล้วทำไมมันถึงอยู่ได้อ่ะทำไมมันถึงเป็นอันธพาลที่มันอยู่ได้โดยที่มันไม่เกรงกลัวอะไรเพราะอะไรคุณคิดว่ามันเพราะอะไรคะก็เพราะมันมีผู้ใหญ่ให้ท้ายมันไงมันถูกสอนมาโดย mindset ว่าพ่อช่วยได้พ่อกูใหญ่ มีปัญหาเดี๋ยวพ่อเคลียร์ให้มันก็ไม่เกรงกลัวกฎหมายไม่เกรงกลัวใครไง เวลามันมีปัญหาพ่อมันก็ปกป้องเนี่ยไปฆ่าคนตายมือเปื้อนเลือดพ่อล้างมือให้สะอาดเนี่ยนี่สังคมไทยน่าหดหู่มากนะไม่ใช่แค่ปัญหาเรื่องเด็กนะปัญหาเรื่องข้าราชการวงการสีกากีโอ้โหเรื่อง อะไรนะแต่ก่อนนะใครอ่ะที่คุมถุงดำอ่ะนึกถึงเรื่องนานมาแล้วนะจำไม่ได้คนหนึ่งอ่ะที่กำลังแบบจะแบบใหญ่โตในวงการน่ะสุดท้ายก็คือแบบ ไปรีดเงินอ่ะนี่เคสนี้ก็เหมือนกันผู้กำกับโจ้อ่ะนั่นเนี่ยเคสนี้คล้ายกันเลยและมีการบอกว่าที่คุมถุงดำคือล้อเล่นมึงให้ลุงเปี๊ยกล้อเล่นกับมึงไหมจับมึงมานั่งกันแล้วคุมถุงดำบ้างเดี๋ยวเขาบอกว่าล้อเล่นเงี้ยโอ้โหบัดซบมากเลยนะครับทุกคนมีคลิปเสียงหลุดมาอีกมีคลิปเสียงหลุดมาอีกบีบบังคับให้ ลุงเปี๊ยกอ่ะรับสารภาพเพื่อจะช่วยให้หรือยังไงไม่ทราบนะคะ ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรจะทำให้เด็กพ้นผิดจากเรื่องนี้หรือว่าอย่างไรข่มขู่ คุกคามอ่ะเขามีแต่ พาผู้ต้องหาไปทำแผนเนี่ยชาวบ้านเขาพูดกันเนี่ยว่าเดี๋ยวนี้ตำรวจไม่ทำแผนแล้วเหรอตำรวจไปสร้างแผนเหรอแล้วพอมีข่าวปุ๊บเด้งดิฉันก็เลยโพสต์ในเพจว่าเป็นตำรวจหรือเป็นหมอลำหรือว่าเป็นลูกบอลเขาทำไมเด้งเก่ง เด้งแล้วยังไงต่อคำถามอะถ้าหลักฐานมันชัดขนาดนี้ต้องไม่ได้จบแค่เด้งนะคะเด้งมันไม่ได้แก้ปัญหาการย้ายคนที่มีปัญหาไปที่อื่นมันก็เท่ากับการสร้างปัญหาให้กับที่อื่นนะวงการข้าราชการเนี่ยการที่คุณย้ายข้าราชการที่ไม่ดีไปนู่นไปนี่เนี่ยทั้งที่ถ้ามันมีความผิดชัดเจนคุณต้องให้ออกจากราชการค่ะแล้วก็เอาตัวคนที่ทำผิดไปเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายให้มันเป็นเยี่ยงอย่างนายตำรวจท่านอื่นๆจะได้ไม่ทำตามเคารพอยากให้เหมือนกับกรณีล่าสุดอะที่นายตำรวจที่ไปขับรถชนครูเสียชีวิตอะแล้วอัยการอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์เพิ่มโทษ10 ปีเพราะว่าศาลให้เหตุผลว่าคุณเป็นผู้พิทักษ์กฎหมายแล้วคุณมาทำผิดกฎหมายซะเองคุณต้องโดนโทษหนักหนักกว่าชาวบ้านตาสีตาสาที่เขาไม่รู้กฎหมายคุณรู้กฎหมายนี่คุณกฎหมายอยู่ในมือคุณน่ะหน้าที่ของคุณคือผู้พิทักษ์กฎหมายไม่ใช่ผู้ทำลายกฎหมายใครแล้วถ้าเคสนี้ถ้านักข่าวไม่ไปตามกล้องวงจรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าลุงเปี๊ยกเป็นสามีใช่ไหมคะเป็นสามีป้าบัวผันตัวเองสูญเสียภรรยาแล้วยังต้องตกเป็นแพะโอ้โหมันบัดซบขนาดไหนคะเนี่ยเมืองไทยมันบัดซบขนาดไหนเนี่ยเขาสูญเสียเมียแล้วยังต้องมาติดคุกอีกเนี่ยความเจ็บปวดรวดร้าวเนี่ยหรือว่าชีวิตคนมันไม่เท่ากันดูคลิปวงจรอ่ะโอ้โหดิฉันดูคลิปดิฉันยังแบบโอ้โหหดหู่มากเอาตรงๆนะคะดูจากรายการโหนกระแสวันนี้มันพยายามมากนะมันจงใจ มันไม่ใช่ทำโดยความรู้เท่าไม่ถึงการทำเพราะความไร้เดียงสาดิฉันถึงโพสต์บอกว่าเด็กบางคนมันไม่ใช่เป็นเด็กไร้เดียงสานะคะมันเป็นเด็กร้ายเดียงสาเพราะมันคิดว่ามันเป็นเด็กเยาวชนมันทำอะไรแล้วมันแบบเวลามันต้องโทษนอกจากพ่อมีพ่อมีแม่มีพ่องมันน่ะช่วยแล้วอ่ะนอกจากมีพ่องมันช่วยแล้วเนี่ยมันยังได้สิทธิประโยชน์ในทางกฎหมายที่คุ้มครองมันอีกนี่ถ้าเป็นอเมริกาเนี่ยนะเด็กฆ่าคนตายเนี่ยนะต้องรับโทษแบบผู้ใหญ่ ดิฉันถึงสนับสนุนอันนี้ว่ามันต้องมีกระบวนการอะไรบางอย่างซึ่งคิดว่าเขาน่าจะมีอยู่นะคะว่าในการที่แบบต้องดูเป็นเคสไปนะถามว่ากฎหมายคุ้มครองเด็กและเยาวชนควรต้องมีไหมมันควรต้องมีแหละในบางเคสที่เด็กแบบถูกชักจูงหรืออะไรโดยความที่ไม่ตั้งใจจริงๆแล้วไปกระทำความผิดในส่วนนั้นดิฉันไม่ได้บอกว่าควรจะต้องยกเลิกกฎหมายที่คุ้มครองเด็กและเยาวชนนะคะแต่ในบางเคสหรือในหลายๆเคสที่มันมีแบบเนี้ยในกรณีที่มันโหดเหี้ยมผิดวิสัยในกรณีที่มันจงใจมันวางแผน พฤติการแวดล้อมอะไรใดๆต่างๆที่มันแบบสอให้เห็นว่าเนี่ยเด็กมันมีความจงใจมีความจงใจมีความตั้งใจมีความโหดเหี้ยมโดยกมลสันดานของมันในการที่มันจะกระทำความผิดโดยที่มันก็รู้ความนั่นแหละในสิ่งที่มันทำมันต้องจัดการให้หนักเด็กบางคนควรที่จะได้รับโอกาสแต่เด็กบางคนไม่ควรได้นะคะมันควรต้องได้รับโทษอย่างสาสมจากที่มันทำให้ความผิดพลาดมันเป็นบทเรียนมันไปทั้งชีวิตเลยว่าทำแบบนี้มันไม่ได้เด็ดขาดเห็นชีวิตเห็นความอ่อนแอของคนอื่นเป็นเรื่องสนุกอย่างเงี้ยมันไม่ได้ค่ะมันไม่ได้แล้วจับเขาโยนลงน้ำอะไรอย่างเงี้ยเขาพยายามจะเอาชีวิตรอดมันยังไปกดศีรษะเขาอะไรเขา โอ้โห รับไม่ได้ค่ะรับไม่ได้แย่สุดๆต้องเอาเป็นเยี่ยงอย่างค่ะดิฉันอยากให้แบบกระบวนการยุติธรรมทำเคสนี้เป็นตัวอย่างเลยว่าเด็กไม่สามารถอ้างความเป็นเด็กและเยาวชนในตัวเองเพื่อการหลบเลี่ยงการไม่ใช่การหลบเลี่ยงอ่ะเพื่อการไม่ต้องรับโทษอ่ะมันไม่ได้ค่ะต้องทำเคสนี้เป็นตัวอย่างมีลูกแล้วลูกมาเป็นอย่างเงี้ยเอาไหมคะแต่ได้อย่าไปคิดว่าไม่มีลูกแล้วเป็นบาปเป็นกรรมนะมีไม่มีลูกเหมือนคนอื่นเขาอ่ะมีแล้วเลี้ยงดูไม่ได้อย่ามีเลยค่ะฮะคลอดลูกมาแล้วเป็นเหมือนลูกหมาลูกแมวเนี่ยพอโตแล้วก็ทิ้งเนี่ยปล่อยอย่ามีเลยค่ะลูกคนนะคะไม่ใช่ลูกหมาลูกแมวไม่มีปัญญาเลี้ยงก็อย่ามีค่ะมันสร้างปัญหาให้กับสังคมไม่มีปัญญาอบรมสั่งสอนอย่ามีค่ะ มีแค่สเปิร์มเก็บไว้ค่ะถุงยางมีค่ะถุงยางมีขายค่ะสวมถุงยางค่ะ
ก็ยังคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับว่าหลังจากนี้เด็กทั้ง 5 คนจะเผชิญชะตากรรมอย่างไรต่อไป จะได้รับโทษหรือไม่ หรือว่าจะรอดเหมือนอย่างครั้งที่ผ่านๆมา ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ TOP DARA ไม่พลาดนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนครับ
สวัสดีค่ะ Happy New Year TOP DARA ค่ะ ขอให้มีความสุขมาก ๆ นะคะ ขอให้ปีหน้าสมหวังในทุก ๆ เรื่อง ขอให้ปี 2024 ฉ่ำค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะครับ